หนึ่งสัปดาห์ของการทำงานทุกคนเหนื่อยมาก นี่กำลังนั่งรถกลับบ้านนะคะ เมื่อเช้าฝนตก ดีหน่อยเลิกงานไม่มีฝนนะคะ ส้มตำอีกแล้วทุกคน อันนี้คือส้มตำจากหัวโคลบี้นะคะทุกคน กรอบอร่อยเพราะว่าเราไม่มีมะละกอ เราก็ใช้หัวโคลบี้ได้ มันก็จะกรอบเหมือนกัน วันนี้ใส่แครอท อร่อย แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะคะ อร่อย อันนี้คือข้าวเหนียวของเรา sticky rice นะคะ ของลุงเบน 2 นาทีรวดเร็วทันใจนะคะ วันนี้หิวมาก ชิมข้าวเหนียวกันทุกคน มันก็ข้าวเหนียวอะ มันเป็นสีน้ำตาล ไม่รู้ข้าวเหนียวบ้านไหน แต่ที่แน่ๆไม่ใช่บ้านเรา บ้านเราอร่อยที่สุด มีนี่ด้วยนะคะทุกคน ผักขมอบชีส <laughs> จะกินอะไรนักหนานี่ โอ้ย กินเยอะเชียว ดูนะ อาหารไทย <laughs> ข้าวเหนียวส้มตำ พร้อมกับผักขมอบชีส <laughs> มาทุกคน กินแบบรวมมิตร บัวลอยไข่หวานมันม่วงไหมทุกคน บัวลอยลูกใหญ่ๆ ปั้นเองเสร็จเร็วทันใจ อร่อย กำลังร้อนๆ สวัสดีวันมีแดดนะคะทุกคน แดดแรงมาก เมื่อวานฝนตก วันก่อนฝนก็ตก แต่ว่าวันนี้ 5 องศานะคะทุกคน ไม่หนาว มีแดด หนาวไหมก็หนาวอยู่นะคะทุกคน เห็นแดดและสดชื่น ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ พาเดินตากแดด จริงๆอยากไปเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดินออกกำลังกาย <laughs> แต่ว่าเดินลงไปซื้อของอีกแล้ว <laughs> เห็นแดดก็เลยอยากออกจากบ้านนะคะทุกคน จริงๆอ่ะ ของไม่จำเป็นต้องไปซื้อหรอก <laughs> แต่หาเรื่องออกจากบ้านทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ <sighs> ทำงานเหนื่อยๆ แล้วก็อยากออกมาเดินตากแดดบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเดินลงเนินอีกแล้ว เดี๋ยวตอนขึ้นเนินค่อยว่ากันว่าเหนื่อยแค่ไหน มันเหนื่อยแต่ได้เดิน มันก็เหมือนออกกำลังกายนะคะทุกคน สดชื่นจังเลย เห็นแดดแล้วสดชื่น <laughs> ใครจะบ้าเหมือนเรา เวลาเห็นแดดแล้วสดชื่นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ5องศานะคะทุกคน แต่ก็อยากออกมาเดินเพราะว่ามันได้แดดได้วิตามินดี วันนี้ถ้าเกิดมีนกมีห่านมีหงส์เดี๋ยวพาแวะไปดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินลงเนินนิดนึงเพราะว่าข้างหน้ามีคนด้วย อากาศดีๆไม่ได้มีแค่เราที่มาเดินตากแดดนะคะทุกคน นู่น มีคนอยู่ตรงนั้น และอยู่ตรงเครื่องออกกำลังกายก็มีนะคะทุกคน แต่ว่ามีเด็กด้วย มีน้องหมาด้วย อ้อห่านหงส์เต็มเลย แต่ว่าอยู่ไกลจัง <laughs> นกก็มี นี่แหละบรรยากาศหน้าหนาวนะคะทุกคน พอมีแดดแล้วก็ตรงนู้นก็มีคนมีน้องหมามีนกเยอะแยะมากมาย ข้างหลังหนึ่งก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ด้านขวาก็เป็นที่ออกกำลังกาย แต่ว่ามีเด็กอยู่นะคะ ไปทางนี้ดีกว่า ตรงนี้มีที่เติมน้ำมันด้วย แล้วก็ข้างหลังเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เนินตรงต้นไม้ตรงนู้นคือทางกลับบ้านเรา ไปซื้อของดีกว่าเพราะว่ามีคนเยอะตรงนั้นนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วทุกคน <laughs> ได้ดอกไม้มาช่อหนึ่ง <laughs> คนชมพู <laughs> ป้ากลับบ้านซื้อแค่นี้แหละ ดอกไม้ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สวยไหม พอใส่กระถางแล้วก็ดูดีเนาะ สวยนะเนี่ย ราคา3.50 ปอนด์ ทุกคนทำแคบหมูด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน น่ากินไหม โอ้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหม ก็มีพองบ้างไม่มีพองบ้างนะคะ เพราะว่าเราทำอย่างเยอะเลย น้ำมันที่ออกมาจากแคบหมูนะคะ 1ถ้วยใหญ่ๆเลย ไม่มันเยิ้มด้วยนะคะทุกคน น่ากินด้วย มาฟังความกรอบเขานะคะว่ากรอบขนาดไหน กรอบมาก ไม่ได้กรอบฟันแตกนะคะ กรอบอร่อย ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน อร่อย มื้อเย็นหลังเลิกงานนะคะทุกคน ส้มตำหัวโคโลบี้ มะละกอหมดแล้วนะคะทุกคน หัวโคโลบี้เขาจะกรอบกว่านะคะ แล้วก็เราจะกินกับแคบหมูที่เราทำไว้ น่ากินไหม เปิดแคบหมูมาก็หอมมาเลย แคบหมูกรอบๆ ทุกคน สั่งของจากอเมซอนนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือกระเป๋าเป้นะคะ แบ็คแพ็ค แล้วก็อีกอันนึงก็คือเดี๋ยวจะแกะมาพร้อมกัน คือเครื่องนวดนะคะทุกคน ดูข้างในกันว่าหน้าตาเป็นยังไง โอ้ นี่เลย เครื่องนวดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มีฟันแบบนี้ด้วย ปรับระดับขาเล็กขาใหญ่ได้ตามต้องการนะคะ
เดี๋ยวจะลองนวดให้ดูนะคะทุกคน มันต้องไม่มีกางเกงมันถึงจะสะดวกแบบนี้นะคะทุกคน อู้สุดยอดไปเลย
นี่คือกระเป๋าเป้นะคะที่สั่งมา ใบใหญ่ใช้ได้เชละมี3ล็อกนะคะ แล้วก็ข้างหลัง ถ้าเกิดว่าเราเอากระเป๋าเดินทางไปด้วย ตรงนี้ก็จะ เอาห้อยกับกระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะคะ ปกติว่ากระเป๋าหนึ่งจะใบเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ เวลาหนึ่งใช้เดินทาง อันเนี้ยก็จะใหญ่กว่ากระเป๋าที่หนึ่งใส่ไปทำงานไซส์หนึ่งนะคะ ปกติ ไซส์ที่หนึ่งใช้จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้ใหญ่กว่านิดนึง ไม่นิดหรอก เยอะเหมือนกัน
กินขนมฟักทองกันไหมทุกคน อร่อย ยังใส่เนื้อมะพร้าวขูดข้างในด้วยนะคะ ก็เลยเห็นเป็นขาวๆ อร่อย ไม่หวานมาก